ก็มีคนถามเรื่องหอยกระชับค่ะคุณหมอ อยากรู้เรื่องหอยกระชับบ้างว่า จะดูได้ยังไงว่าหอยเราฟิตไม่หลวมค่ะ เอาว่ากันด้วยเรื่องหอยทุกคนก็มาหอยหมดเลยค่ะคุณหมอ
<laughs>
ทำยังไงให้หอยกระชับคะขมิบของเราเนี่ยใช้ได้ไหมคะ
เออเอ๊ะหอยกระชับนะคะน้องตังก็คือมันมีหลายประเด็นนะคะอันที่หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม
อุ้งเชิงกรานนะคะกล้ามเนื้อทั้งร่างกายต้องแข็งแรง นะคะบอกโอ้เอากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงก็แย่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหนึ่งเราต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงคือไม่ผอมเกินไป และไม่อ้วนเกินไป นะคะอันที่สองก็คือนะคะเมื่อกี้คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสมอันที่สองก็คือนะคะ
อ่า
เรามีการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะก็มีการขมิบนะคะ
ค่ะ
มีการกลั้นปัสสาวะกลั้นอุจจาระนี่ก็เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้ออกเชิงกรานนะคะการยกเวท
อืม
การทำสควอชเนาะน้องต่างเนาะนะคะซึ่ง
ค่ะ
เราสามารถทำสควอชได้ทุกที่ทุกที่ทุกเวลานะคะหมายถึงเวลาเราเข้าห้องน้ำสาธารณะเรากลัวเราก็สควอชนะคะ
เราไม่นั่งลงไปที่ตัวชักโครกแล้วก็สควอตเอา
ขาสั่นก็ต้อง ระวังระวังจะหกและระวังขาไม่มีแรงนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าหนึ่งกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงสอง ตกขาวต้องไม่มีมาก
อืม
ถ้าตกขาวน้ำเฉอะแฉะเลยน้องตังมันก็หลวมมันก็เหมือนกับประเด็นเหมือนกับว่า เป็นน้ำหล่อลื่นมากเกินไปนะคะอันนี้ก็ไม่เหมือนกับหลวมทั้งที่ไม่ได้หลวมเลยนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่สามคือติดเชื้อโรค
อ๋อ
นะคะติดเชื้อโรคเช่นแบคทีเรียเพิ่มจำนวนตกขาวผิดปกติอันนี้ก็เหมือนกันก็คือนอกจาก น้ำหล่อลื่นเยอะยังมีตกขาวเยอะอีกอันนี้ก็ทำให้ดูเหมือนกับว่ามันจะหลวม
อืม
สรุปว่าทั่วๆไป นะคะธรรมชาติสร้าง อวัยวะส่วนนี้ของผู้หญิงได้เหมาะสมแล้วนะคะ
อืม
มันสามารถยืดได้หดได้นะคะแล้วก็ มีความแข็งแรงนะคะมีสามารถยืดคืนได้ให้แข็งแรงได้โอ้ปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ
การแพทย์หรือเทคโนโลยีนะคะก้าวหน้ามากแล้วตัง ขมิบ
ค่ะ
ขมิบดูสิ
อ่า
น้องตังขมิบอยู่ชมรีเห็นอยู่
<laughs> คุณหมอรู้ <laughs> หน้าออกเหรอคะคุณหมอ
ถ้าหน้าออกแสดงไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
<laughs>
คืออย่างนี้ ปัจจุบันก็มีเครื่องช่วยขมิบ ชมรีสังเกตหญิงที่มาตรวจภายในนะคะบอกว่าลองขมิบดูซิเอาขมิบไม่เป็นค่ะส่วนใหญ่ยกก้นขึ้นบางคนมันกลั้นอึกลั้นฉี่
อืม อ๋อ
มันไม่ได้ทำเป็นทุกคนปัจจุบันก็มีเครื่องขมิบนะคะนั่งแล้วก็ทำให้มีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อนะคะ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอคะอืม
มีการผลิตเลือดเครื่องเหล่านี้นะคะเครื่องขมิบ
ค่ะ
หรือว่ามีวัด ความดัน ใส่เข้าไปวัดซิเราขมิบได้ความดันพอเหมาะสม
อ๋อ
หรือมีอีกอันก็คือลูกตุ้ม
ค่ะ
ช่วยขมิบ
อืม
นั่นคือ ใส่ลูกตุ้มเข้าไปใน ช่องคลอดแล้วก็มีถ่วงน้ำหนักถ้าเราขมิบได้มันก็ต้องหลุดออกมา
ค่ะ
ก็มีการถ้าจะทำจริงๆก็จะมีวิธีนะคะ
ค่ะ
วิธี แข็งแรงได้หลายวิธี สรุปว่าจะฟิตนะคะก็คือเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อภายในเรื่องของการไม่มีตกขาวอีกอันก็คือนะคะการมีลูก
อืม
ถ้าคลอดยากจริงๆก็ทำให้ลดการฟิตลงเช่นมีการฉีกขาดมากหรือการ
ค่ะ
ยืด มากและคุณแม่ไม่ได้นะคะไม่ได้ให้เข้าที่นะคะอันนี้ก็อาจจะต้อง นะคะหลังคลอดนี่อาจจะต้องดูแลตัวเองโอ้คุณผู้หญิงหลายคนนะคะน้องต่างคลอดเสร็จเนี่ยนะคะก็ไม่กลับสู่สภาพเดิมเลย
ค่ะ
ชวลี แม่อายุ น้อยเนี่ยค่ะน้ำหนัก100 กิโลนะคะ บอกว่ามีลูก4 ขวบน้ำหนัก100 กิโลแล้วเอาตอนท้องเท่าไหร่ท้อง50
โอ้
โลเองค่ะหมอ
โอ้ยขึ้นไปครึ่งหนึ่งเลยเท่าตัวเลย
การมีลูกอย่าให้ทำลายสุขภาพนะคะหรือคุณแม่เนี่ย โอ้ก่อนท้องนี่หุ่นดีมากเลย
ค่ะ
หลังคลอดนะคะ ไว้เลยน้องตังเพราะว่าก็เลยบอกคุณดูดาราสิคุณดูดาราเวลาเขาคลอดเสร็จเขากลับสู่ปกติฉะนั้นเราต้องฟิตสู้นะคะ
<chuckles>
คือแม่เนี่ยไม่มีเวลาน้องตังเนาะหลังคลอดโอ้โหกลางคืนยังไม่ค่อยได้นอนเลย
อืม
นะคะ ฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามนะคะเวลาน้องคลอดมาชวลีมักจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่บางทีก็เรียกคุณยายคุณปู่คุณย่าใครมาด้วยเรียกหมด
ค่ะ
บอกช่วยกันดูน้องหน่อย แม่ก็ได้นอนหน่อยและคุณแม่ควรจะมีเวลาเป็นส่วนตัวนะคะไม่ได้อยู่กับลูกตลอด24 ชั่วโมงนะคะก็
อืม
มีเวลาไปออกกำลังกายบ้างผ่อนคลายบ้างนะคะอย่าให้ภาระการเลี้ยงดูลูกเป็นของแม่คนเดียวนะคะช่วยกัน
ค่ะ
ปัจจุบันเรามีลูกน้อย นะคะอัตราการคลอดเนี่ยจากเดิมนะคะโอ้เป็นล้านเลยนะคะ
อืม
70 ล้านคนเนี่ยเรามีอัตราคลอดเป็นล้านลดลงมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เหลือประมาณ5
ค่ะ
6นะคะ
ค่ะ
ครอบครัวแทบจะไม่มีลูกกันเลยนะคะฉะนั้นสรุปพอมีเด็กมา1คนก็ช่วยกันเลี้ยงดูนะคะ
อืม
ก็อาจจะอยู่เวรกันนะคะคุณแม่ดูถึงเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืน ใครดูก็นะคะเอาคนแข็งแรงมาดูนะคะก็คุณยายสาว
<chuckles>
<laughs> เอายายทวดมาดู
ค่ะ
ของบ้านเอายายทวดมาดูยายทวดเป็นลมนะคะ
<laughs>
ก็บอก เอาสาวๆมาดูจะดีกว่านะคะก็เล่ากันไปนะคะว่าการมีลูกปัจจุบันดูแลกันทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
นะคะดูแลคนเดียวเครียดค่ะ
อืม ค่ะก็ยังไงก็ช่วยกันนะคะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ต้องช่วยกันดูแลและก็ที่สำคัญจะได้เพิ่มความอบอุ่นให้เจ้าตัวน้อยด้วยคุณสามียิ่งเข้ามาช่วยนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ มีคำถามเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องขมิบบอกว่า ของหนูเคยหลวมเหมือนกันค่ะพอคุณหมอแนะนำให้ขมิบตอนนี้อย่างฟิตเลยอ่ะอันนี้ก็เข้ามาอวดกันไปนะคะ